สวัสดีครับ ZEED ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับ ฟุตบอลยูโร 2024 กลุ่ม A ครับ ระหว่างสเปนครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจอร์เจียครับ เวลา 2:45 นาที มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ สถิติการพบกัน 4 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของสเปนครับ เอาชนะไป 3 ครั้งครับ จอร์เจียชนะไป 1 ครั้งครับ ล่าสุดที่พบกันครับ วันที่ 5 เดือนกันยายนครับ ปี 2564 ครับ เป็นฝั่งของสเปนครับ เปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไป 4-0 ครับ มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ผลงานล่าสุดของสเปนครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ยิงได้ 8 ประตูครับเสียไป 4 ประตูจากการลงสนาม 6 นัด หลังสุดครับ ส่วนจอร์เจียครับชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ยิงได้ 17 ประตูครับ เสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 6 นัด หลังสุดครับ ล่าสุดวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับสเปนครับบุกไปเอาชนะไซปรัส 3-1 ครับ ส่วนจอร์เจียครับเปิดบ้านเสมอกับสกอตแลนด์ไป 2-2 ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับ ผลงานในบ้านของสเปนครับยังแกร่งครับยังไม่แพ้ใครครับ โดยชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับ ยิงได้ 15 ประตูครับเสียไป 2 ประตูจากการลงสนาม 5 นัด หลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับจอร์เจียครับเกมเยือนยังคงแข็งแกร่งครับชนะไป 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับยิงได้ 12 ประตูครับเสียไป 6 ประตูจากการลงสนาม 5 นัด หลังสุดครับล่าสุดของจอร์เจียครับวันที่ 20 มิถุนายนครับบุกไปแพ้สกอตแลนด์ 2-0 ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม A กันครับเจ้าบ้านครับสเปนครับแข่งไป 7 นัดครับชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับมี 17 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับส่วนจอร์เจียครับแข่งไป 7 นัดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับมี 8 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับสเปนครับมีอัตราการชนะ 70% อัตราการเสมอ 25% อัตราการแพ้ 5% ครับฝั่งทีมเยือนครับจอร์เจียครับมีอัตราการชนะ 40% อัตราการเสมอ 20% และอัตราการแพ้ 40% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยือนครับจอร์เจียแน่นอนครับ